สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีใช้ Bug S N I host ใน v2ray Vless นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Open Tunnel นะครับ เพื่อที่จะหาเซิร์ฟเวอร์ v two ray นะครับ ด้านบนขวามือของเว็บไซต์นะครับ จะมี สาม ขีดเพื่อนๆแตะ เสร็จปุ๊บ ไปหาคำว่า Service แล้วก็เลือกนะครับ v-ray Vless Service นะครับ v-ray Vless Service ตามลูกศรเลยนะครับ ก็แตะเข้าไปเลย พอเข้าไปด้านในนะครับ ก็มีประเทศนะครับ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็หลายประเทศอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวนี้ เอาตัวแรกเลยนะครับ v two ray Vless อังกฤษนะครับ v two ray Vless อังกฤษ คือเราต้องสังเกตนิดนึงนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ออนไลน์อยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะจำนวนผู้ใช้ไม่เต็ม หลังจากนั้นถ้าเราพิจารณา สอง จุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แตะสร้างบัญชีนะครับ สร้างบัญชี สร้างบัญชี ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ ก็ใส่ชื่อ username ตามสะดวกนะครับ ผมจะใช้คำว่า Jack นะครับ Jack เจ็ดแปดเก้า นะครับ เจ็ดแปดเก้า ส่วนตัว bug นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ ตัว bug นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เอ่อ World Wide Web นะครับ World Wide Web covid สิบเก้า dot w h o dot int นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่มนะครับ open v two ray dot com นะครับ เป็นตัวสีเขียวนะครับ ตัวสีแดงเนี่ย ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็แตะ create สักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้รายละเอียดขึ้นมานะครับ ก็จะมีสองโปรโตคอลคือ ที แอล เอส นะครับ พอร์ต สี่สี่สาม ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอช ที ที พี นะครับ เอช ที ที พี config แปดสิบ นะครับ อยู่ด้านล่าง เราจะใช้ตัวนี้ ที แอล เอส config สี่สี่สาม นะครับ ด้านล่างมีคำว่า copy เพื่อนๆแตะ copy นะครับ เสร็จปุ๊บ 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 เราจะใช้แอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า v two ray นะครับ เอ็น จี v two ray เอ็น จี นะครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนขวามือมีเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกเพื่อนๆแตะ เสร็จปุ๊บ ก็ไปหาหัวข้อคำว่า import config from clipboard นะครับ ก็แตะเลย พอแตะมาปุ๊บก็จะขึ้นมาเลยนะครับ Open Tunnel Net Jack หนึ่ง เจ็ด เอ้ย เจ็ดแปดเก้า นะครับ ด้านล่างจะมีปุ่ม Start นะครับ เราก็แตะ Start พอแตะ Start ปุ๊บ ด้านบนนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ ลูกกุญแจนะครับ ก็ด้านล่างจะมีคำว่า Connect แล้วก็มีคำมีคำว่า Tap to check connection ก็คือว่าเราแตะเพื่อตรวจสอบการเชื่อมนะครับ การเชื่อมต่อ เราก็แตะปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ Success เอช ที ที พี Connect นะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้เทคนิคดีๆนะครับ เอาไปไว้ใช้งาน โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ